ผู้ชายขอเงินหนึ่งพันบาทแต่ในบัญชีเรามีสองร้อยต้องทำไงดีคะ เราควรไปกู้หนี้ยืมสินเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำ เอาเงินออกมาให้เขาให้ครบพันบาท แล้วเขาจะหลงเราเราต้องเปย์น่ะ
คนมาจีบก็บักหลาย แต่สิตายนำบักเดียว อย่าว่า
มื้อนี้ขอยมาหาหน่อไม้ไปต้มหน่อไม้สู่ผู้เจ้ากินเด้อบัดนี้เห็นบ่นี่อุปกรณ์เครื่องมือข่อย แต่ว่าบ่ต้องดอกซุมื้อเจ้าใส่มือหักเอาได้แล้วหน่อนี่มันหน่อใหญ่หน่อกว้างอยู่มาเบิ่งนี่ นี่มาเบิ่งไกลๆเลยจ้าหน่อไม้หน่อนี่ เห็นบ่นี่หน่อกำลังงามๆเด้ซุมื้อเจ้านี่อันมาข่อยหัก มึงเด้อ โอ้ยหาแม่มึง หายแล้ว ได้แม่งนอเดียวนี่แหละพ่อแล้ว กินยากินซ่าแม่งหน่อยอุ้ย นี่นะสรุปเลยซ้ำนี่เด้อนี่ซุ่มมือเจ้าเบิ่งนี่เห็นบ่ พ่อได้กินอยู่ดอกนี่ ปลูกไว้สัมภางกินซื่อๆซ้ำนี่กับมองนี้ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ยุ่งกระไร เนื้อดีมากเลย เยี่ยม เนื้อดีได้ซุ่มเจ้านี่ร้านนี้เนาะเนาะ มาตลาดคลองถมเด้อ รอดูนะคะว่าปูสวยหรือเปล่าดูสิ แค่เห็นตรงนี้ก็โอเคแล้วจ้า เดี๋ยวคนสวย รอลุ้นว่าจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะอันนี้สามสามโลนะพี่เนาะ สามโลเดี๋ยวจะดูเนื้อในว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ นี่ปูทอด ไปเลยตุ้งเจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วจ้าดูปูมีปูใหญ่แล้วก็น่าจะมีประมาณ สี่ปูได้มั้ง สามกิโลสี่ร้อยห้าสิบ เนื้อเนื้อ
เหลือน้อยแล้วครับผม
เงาะ อันนี้เงาะอะไรพี่เอกเงาะโรงเรียนเหรอ
งอสีครับผมโรงเรียนยังไม่ได้ออกครับ
เงาะสี โลห้าสิบบาท
งอโรงเรียนหนาอาทิตย์หนาครับผมเพราะว่างอนหัวจะออกใหม่ครับ
เดี๋ยวอุดหนุนเงาะ สวยมากเลย
อร่อย